ขอให้ลูกหลานพญานาคได้มาเห็นคลิปนี้ และมาช่วยสร้างวัดด้วยเถอะสาธุครับ ขอบารมีหลวงพ่อวราแห่งวัดโพทอง ขอบารมีพระอาจารย์สุริยันแห่งวัดป่าวังน้ำเย็น ขอบารมีหลวงพ่อพัดปุญญากาโม ขอบารมีหลวงพ่อช้างแห่งวัดจุกเชอ ขอบารมีครูบาอริยชาติแห่งวัดแสงแก้วโพธิญาณและขอบารมีหลวงปู่สอนอัฏฐโกสโรแห่งวัดโคกสะพานขาว ขอบารมีของพระเกจิทุกท่านดลบันดาลให้มีคนมาช่วยสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างวิหารช่วยเหลือศาสนาของเราด้วยครับ ผมได้เดินทางไปช่วยวัดมามากมายนะครับในการประชาสัมพันธ์ให้คนมาร่วมทำบุญ มีวัดหนึ่งครับที่ผมเดินทางไปบ่อยมาก ชื่อว่าวัดมณีวงศ์วัดวันนี้นะครับมีวัตถุสถานเป็นองค์พญานาคกว่า 2,000 องค์ใต้บาดาล ซึ่งตั้งตระหง่านสวยงามนะครับทั้งผมและน้องเหมยลี่นะครับเราไปสักการะองค์พญานาคที่วัดนี้บ่อยมากๆครับและผมบอกเลยครับว่าพระเกจิที่ดูแลวัดวัดนี้นะครับท่านเป็นคนที่มีเมตตามาก ท่านจิตใจงดงามมาก ท่านชื่อว่าพระอาจารย์ต่อเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ครับต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้ว พระอาจารย์ต่อหรือหลวงพี่ต่อเนี่ยท่านไม่เคยคิดอยากออกกล้องครับท่านบอกผมเสมอว่าโยมมาช่วยร่วมบุญมาช่วยประชาสัมพันธ์วัดเนี่ยขอบคุณโยมมากนะแต่ไม่จำเป็นไม่ต้องถ่ายอาตมานะอาตมาไม่ได้ประสงค์อยากจะออกกล้องอาตมาขออยู่ในวิถีที่เรียบง่ายในแบบของสงฆ์เถอะแต่ผมต้องขอโทษพระอาจารย์จริงๆครับในครั้งนี้ผมขออนุญาตฝ่าฝืนกฎพระอาจารย์นะครับผมอยากถ่ายทำสิ่งที่ดีงามออกไปให้โลกได้เห็นครับเพราะวันนี้ทางวัดมณีวงศ์กำลังสร้างโบสถ์วิหารใหญ่ซึ่งพระอาจารย์ต่อท่านตั้งใจมากๆครับเพราะโบสถ์วิหารหลังเก่าเนี่ยคับแคบมากๆเวลามีผู้ที่ประสงค์มาบวชนะครับก็จะไม่สามารถรับญาติโยมได้และนี่เป็นเหตุผลครับที่ทางวัดจะต้องสร้างโบสถ์ใหม่ซึ่งต้องใช้งบประมาณมหาศาลในการสร้างโบสถ์ใหม่ในครั้งนี้ตอนนี้นะครับได้ขึ้นโครงและอยู่ในระหว่างการก่อสร้างคุณจะเห็นเศษหินเศษอิฐเศษปูนเต็มวัดไปหมดเพราะโบสถ์วิหารเหล่านี้ไม่ได้สร้างง่ายๆครับต้องใช้เวลาและต้องใช้ปัจจัยมากพอสมควรในการก่อร่างสร้างโบสถ์ผมได้เห็นความตั้งใจความเหน็ดเหนื่อยของพระอาจารย์ผมจึงอยากขออนุญาตถ่ายทำเพื่อให้เห็นวัตถุประสงค์ของการสร้างโบสถ์ของพระอาจารย์ต่อในครั้งนี้ครับ
หลวงพี่ครับนี่สร้างมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
ได้ปีกับ6 เดือนแล้ว
ครับ1 ปีกับ6 เดือนแล้วใช่ครับมองจากข้างนู้นอ่ะไม่ใหญ่ แต่พอมาขึ้นมาตรงนี้โอ้โหเดินหอบนะครับสูงมากใหญ่โตมากครับนี่คือโบสถ์ที่กำลังจะสร้างอยู่โบสถ์หลังเก่าเป็นยังไงบ้างครับ
ใหญ่ โบสถ์ หลังเก่าก็ชำรุดทรุดโทรมเยอะแล้วก็หลังเล็กเวลาถ้าเกิดโยมเอาลูกมาบวชเนี่ยคนที่จะเข้าไปในโบสถ์ก็ได้ไม่กี่คนก็เต็มโบสถ์แล้ว
ครับ
เราก็เลยต้องสร้างใหม่แล้วก็ เนื่องด้วยว่าชำรุดทรุดโทรมเยอะนะทางโบสถ์นานแล้วตรงนี้เป็นจุดที่สูงที่สุดของวัดมองไปอย่างนี้ก็จะเห็นทุ่งนาเห็น
จุดตรงนี้คือจุดที่น้ำจะท่วมยากที่สุดแล้ว
ยากที่สุดเป็นจุดที่สูงที่สุดของวัด
ครับงดงามมากครับตอนที่พระอาจารย์เห็นเนี่ยพระอาจารย์เห็นว่าด้านหน้านี้จะมีอะไรครับบริเวณ
สระน้ำด้านหน้านี้จะเป็นองค์พญานาค
ครับ
ที่อยู่ด้านหน้าสูงเกือบ30 เมตร
สูง30 เมตร
เกือบ30 เมตร
สูงเท่าประมาณหน้าบันตรงนี้เลยฮะ
ใช่
โอ้โห
ใช่ แล้วพญานาคสององค์องค์ปู่กับองค์ย่าจะเกี่ยวกันอยู่
ครับ
แล้วก็ชูเศียรขึ้นไป
ครับ
แล้วคนก็จะเดินทางด้านนี้
ครับ
ด้านนี้ก็จะเป็นเปรียบเสมือนป่าหิมพานต์เขาพระสุเมรุช่างก็จะทำภูเขาแล้วก็มีสัตว์ป่าหิมพานต์ตลอดยาวไปตลอดทั้งแนวพอเดินจากสระน้ำสระอโนดาตขึ้นมาจากสระพญานาคก็จะมาเจอป่าหิมพานต์แล้วก็ถึงจะขึ้นอุโบสถขึ้นมา
ครับ ครับทำไมหลวงพี่สร้างอะไรตั้งใจไว้แล้วสำเร็จครับอย่างเมืองบาดาลนั้นคือยิ่งใหญ่มากสุดท้ายแล้วก็สร้างแล้วเสร็จ
<laughs> ก็ขึ้นอยู่กับความตั้งมั่นความศรัทธา ที่จะสื่อถึงว่า ให้ใช้ศิลปะ สืบทอดพระพุทธศาสนา
ครับ
ถ้าเราไม่มีศิลปะเหล่านี้ญาติโยมก็ไม่ค่อยได้เข้าวัดกัน
ครับ
อย่างน้อยพอญาติโยมได้เห็นศิลปะแบบนี้อยากเข้าวัดพอเข้าวัดมาแล้วเนี่ยเราก็ใช้โอกาสตรงนี้อบรมบ่มนิสัยให้ความรู้กับญาติโยมที่เขาห่างจากวัดอย่าง วัดหลวงพี่เนี่ยเด็กวัยรุ่นจะค่อนข้างเยอะมาก 70% เลยเด็กวัยรุ่นเข้าวัดหมดเลย
ซึ่งโดยปกติเด็กวัยรุ่นเขาไม่เข้าวัดกันนะฮะ
เด็กวัยรุ่นไม่เคยเข้าวัดเราก็ใช้โอกาสเหล่านี้ที่ญาติโยมได้เข้ามาไหว้พระหรือว่ามาเยี่ยมชมวังพญานาคอย่างนี้มันก็มีคติสอนไปในตัวอยู่แล้วเพราะถ้าเกิดเข้ามาในเขตวัดหลวงพี่คนก็จะช่วงแรกคนจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมสร้างพญานาคสร้างพญานาคมาเพื่อเป็นแลนด์มาร์คเพื่อเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหาใจหรือเปล่าประมาณอย่างนั้นถ้าคนเข้าใจผิดแบบนั้นแต่ถ้าเกิดคนมีปัญญาเข้ามาก็จะรู้ว่าคติธรรมที่หลวงพี่แฝงไว้คืออะไรอย่างเข้ามาเนี่ยก็จะเห็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใหญ่มหึมาแวดล้อมด้วยองค์พญานาคาทั้งปวงที่กราบสักการะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ ครับ
แวดล้อมเพื่อปกปักรักษาบวรพุทธศาสนาก็แสดงออกถึงว่าไม่ว่าจะเป็นสัตว์เดรัจฉานท่านยังฝักใฝ่ในบวรพุทธศาสนาอยากเข้าใกล้องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยากเข้าถึงธรรมะขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่เราเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วนะมนุษย์แปลว่าสัตว์ผู้ประเสริฐ
ครับ
ประเสริฐแล้วเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วแต่เดินถอยห่างจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าห่างจากพระธรรมคำสั่งสอนห่างจากคุณงามความดีเพราะเขาไม่มีศีลไม่มีสมาธิไม่มีปัญญาก็ทำให้เขานั้นเหมือนหูหนวกตาบอดเราก็ใช้โอกาสเหล่านี้ที่ญาติโยมได้เข้ามาใกล้ชิดบวรพุทธศาสนาแล้วหลวงพี่ก็ใช้โอกาสเราเนี่ยอบรมบ่มนิสัยพอเขาเข้ามาแล้วให้ความรู้ให้แง่คิดให้คติธรรมฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระเจ้าก็จะเกิดปัญญา
ครับ
นี่แหละก็เป็นสิ่งที่หลวงพี่วางแนวไว้แบบนั้น
ครับ เชื่อไหมครับตอนแรกผมก็คิดว่าพญานาคตรงนี้เอ้ยแลนด์มาร์คหรือเปล่า สร้างมาเยอะๆเยอะๆให้คนมาท่องเที่ยวหรือเปล่าพอผมเข้ามาจริงหลวงพี่แฝงปริศนาธรรมไว้มากมายเลยนะในนั้น
ครับอย่างในถ้ำเนี่ยจะมีคติธรรมของบุรพาจารย์ทุกองค์ของประเทศไทยที่เป็นพระธรรมคำสั่งสอนของแต่ละอาจารย์ทั้งสายวิปัสสนาธุระทั้งสายปฏิบัติทั้งสายปริยัติทุกอย่างเลยก็จะรวมกันอยู่ที่นี่ทั้งหมดนะฮะพอเข้ามาในวัดหลวงพี่แล้วเนี่ยเข้าไปในถ้ำเนี่ยอย่างน้อยก็ขอให้มารอบนึงก็ขอให้จำคติธรรมเหล่านี้ออกไปสักข้อ2ข้อก็จะได้ประโยชน์มากได้สุขทางตาได้ปัญญาทางใจนะได้รับพระธรรมคำสั่งสอนออกไปด้วย
เข้าใจเจตนาของหลวงพี่แล้วครับโบสถ์นี้หลวงพี่ตั้งใจอยากให้แล้วเสร็จ
ทำสัญญาไว้3 ปี ตอนนี้ผ่านมาปี 6 เดือนกับเกือบปี 7 เดือนแล้ว
ครับ
น่าไปพอสมควรเพราะเราเริ่มต้นตั้งแต่ซื้อที่
ครับ
อันนี้ไม่ได้ที่เดิมของวัดแต่ติดอยู่กับวัด
ครับ ครับ
แล้วก็ซื้อมาใหม่ทั้งหมด31ไร่เนี่ยเพื่อสร้างอุโบสถหลังนี้
ครับ ครับโครงสร้างนี้เท่าไหร่ครับหลวงพี่
ก็เหมาทั้งหมดเลยก็120 ล้าน
120 ล้าน
120 ล้านทั้งหมดเลย
ครับเพราะว่าใหญ่ละโหฐานมากครับ งดงามมาก
ครับต่างจังหวัดเนี่ยพอเวลาลูกหลานบวชเนี่ยญาติพี่น้องจะมาร่วมอนุโมทนากันมากแล้วก็ทุกคนก็อยากเข้าไปในอุโบสถเพื่อไปเห็นลูกหลานของตัวเองเนี่ยได้บวช
ในเกาะชายผ้าเหลืองด้วย
ได้เกาะชายผ้าเหลืองได้เข้าใกล้ผ้าร่มกาสาวพัสก็อยากได้ไปเห็นลูกหลานของตัวเองในพิธีกรรมต่างๆหลวงพี่ก็เลยตัดสินใจอ่ะ ทำอาจจะ ใหญ่ไปนิดนึง
ไม่นิดนึงครับผมว่างดงามเลยครับผมว่าวัตถุสถานนี้จะอยู่เป็นร้อยปีพันปีสืบทอดพุทธศาสนาของเราต่อไป
ใช่ใช่ใช่ ครับข้างนอกนี่ก็เป็นศิลปะจำลองเหมือนปราสาทพระศรีสันเพชรมหาปราสาท
ครับ ครับ
นะครับส่วนด้านนอกก็จะเป็นสถาปัตย์ของกรุงศรีอยุธยาทั้งหมด
ครับ
นะครับแล้วส่วนข้างในก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยก็อาจจะเป็นยุโรปนิดนึง
ครับ
เพื่อให้
ให้เข้ากับปัจจุบันใช่ไหมครับ
เข้ากับปัจจุบัน
คือจริงๆทำมาต้องใช้ได้จริงหลวงพี่ครับ วัดนี้ตั้งแต่สมัยที่หลวงพี่มาบวชเห็นว่าเป็นป่าเป็นแบบดินเลยใช่ไหมฮะ
ป่าเลยครับป่า
เล่าสมัยนู้นได้มากี่ปีแล้วครับหลวงพี่
ตอนมาบวชนี่ก็จะ19 ปีแล้วช่วงแรกที่ไม่มีอะไรเลยเพราะว่าหลวงพี่ต้องสร้างใหม่ทั้งหมด 98% นอกนั้นก็ปรักหักพังไปหมดเสียหายหมดไม่มีถาวรวัตถุใดๆยิ่งสมัยนั้นเนี่ยวัดต่างจังหวัดก็หาได้ยากมากหาได้น้อยแต่ตอนนี้ว่าเนื่องด้วยความตั้งมั่นนะความศรัทธาแล้วก็เป็นวัดของบรรพบุรุษด้วย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หลวงพี่ก็เป็นคนเกิดบ้านนี้ด้วย
ครับหลวงพี่เกิดที่นครนายกนี้
เกิดที่นครนายก
อ๋อครับ
แล้วก็เกิดที่ตำบลนี้เลยเป็นลูกหลานวัดนี้เลย
เกิดตำบลนี้เลยครับ โอ้
บ้านหลวงพี่ห่างจากวัดไปประมาณแค่300 เมตรเอง
โอ้เอาง่ายๆครับก็คือลูกบ้านที่วัดนี้เลยโอ้ลูกวัดเลย
ใช่ แล้วบรรพบุรุษก็ถวายที่ดินให้กับวัดด้วย
ครับ
บูรณปฏิสังขรณ์ด้วย
ครับ
นะแล้วก็สร้างกันมารุ่นสู่รุ่น
ครับ
นะครับแล้วนามสกุลเดิมหลวงพี่ก็นามสกุลมณีนาค
จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
วัดนี้ชื่อวัดมณีวงศ์นะครับ
มณีวงศ์ครับ
นามสกุลเดิมของพระอาจารย์ต่อคือมณีนาค
มณีนาคครับ
แล้ววัดนี้มีพญานาคเต็มวัดเลยนะครับนี่คือเรื่องไม่บังเอิญขออนุญาตเดินข้างในได้ไหมครับต้องบอกก่อนนะครับตอนนี้โบสถ์กำลังก่อสร้างนะครับยังไม่แล้วเสร็จยังค่อนข้างจะเหลือเยอะเหมือนกันโอ้โหแต่ข้างในนี้เรียกว่าเราโหฐานมากครับเพดานสูงมากหลังคาสูงมาก
ก็เพิ่งหล่อพระประธานไป
ครับ
เมื่อวันที่ 12 สิงหาที่ผ่านมาหน้าตัก 4 เมตร สูง 12 เมตร
ครับ
เป็นปางป่าเลไล
ครับ
นะใช้ทองเกือบ 19 ตันนะครับตอนนี้ก็เททองหล่อเรียบร้อยแล้ว
โอ้ ครับ
ตอนนี้ก็เกือบเสร็จสมบูรณ์นะครับแล้ววัน
ครับ
19 พฤศจิกายนนี้เป็นวันทอดกฐินของวัดแล้วก็ทางวัดก็ทำพิธีหล่อหัวใจของพระประธานองค์นี้ด้วยในวันที่
ครับ
19
พระประธานองค์นี้มีชื่อว่า
หลวงพ่อพุทธปังป่าเลไลซึ่งเป็นปางป่าเลไลประจำวันพุธกลางคืนประจำวันพุธกลางคืน
ครับ วัดป่าเลไล ครับ วันของผมพอดีเลยครับวันพุธกลางคืนจริงครับเดี๋ยวผมต้อง มาแล้วล่ะอย่างนี้
แล้วในส่วนของด้านหลังที่เราเห็นมุกด้านหลัง
ครับ
พอโบสถ์เสร็จแล้วก็จะต่อเป็นมุกออกไปยื่นออกไปประมาณเกือบ20 เมตรถึง30 เมตร
ครับ
นะทำเป็นท้องพระโรงเป็นฉากของสมเด็จพระนเรศวรที่ขึ้นครองราชย์ที่มีแม่มีน้องมีภรรยา มีข้าราชบริพารยกฉากขึ้นครองราชย์ทั้งฉาก
ครับ
มาประดิษฐานอยู่ด้านทิศตะวันตกของโบสถ์
ครับ
นะครับเพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ท่าน มุกด้านนี้
ครับ
มุกด้านนี้
มุกคือด้านนี้ใช่ไหมครับ
มุกด้านนี้ก็จะต่อ
คาดว่าไม่เกิน2 ปีน่าจะเสร็จใช่ไหม
อีก2 ปีอีก
อีก 2 ปี
2 ปีน่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์
ครับ
เพราะว่าอย่างกระเบื้องหลังคาโบสถ์ใช้เป็นล้านแผ่นเลย
โอ้เป็นล้านแผ่นเลยครับ
ครับ
พี่
เพราะว่าค่อนข้างที่จะใหญ่
ครับ
แล้วก็ยอดบนปราสาทด้านบนนั้นก็จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับข้างบนก็จะเป็นทองคำทั้งหมดคุณนฤมลธรรมวัฒนะ
ครับ ครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพสร้างมณฑปทองคำไว้ให้
ครับ
แล้วเราก็จะมีอีกหลายหลายท่านที่ร่วมกันไว้นะฮะที่ร่วมกันไว้พอวันแล้วเสร็จวันยกช่อฟ้าก็จะยกฉัตรทองคำขึ้นไป
ครับ ครับ
ประดิษฐานอยู่ด้านบน
เชื่อไหมครับหลวงพี่ครับผมเนี่ยได้ยินวัดมณีวงศ์มานานมากแล้วผมได้มีโอกาสร่วมงานครั้งหนึ่งไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาถ่ายทำพระอาจารย์ได้มาพูดคุยได้มาสนทนาธรรมแบบนี้จริงๆนะครับเป็นบุญมากๆต้องขอบคุณพระอาจารย์ด้วยจริงๆพระอาจารย์ไม่อยากออกกล้องนะครับ หลวงพี่ครับสมมติว่าถ้ามีคนขอมาร่วมบุญอย่างเงี้ยได้ไหมครับหลวงพี่
ได้ครับแต่ ครับได้เพราะว่าปกติหลวงพี่ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ไม่กล้าขอญาติโยมเพราะว่าเกรงใจญาติโยมกลัวเขาลำบากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดเขาเห็นแล้วศรัทธาก็ยินดีนะครับ
ครับ
แต่คือแบบถ้าให้ขอก็คงไม่กล้า
ครับหลวงพี่ เข้าใจดีครับโหนี่ต้องมีเป็นคนมีบุญใหญ่มากครับที่ได้ร่วมกันสร้างขนาดนี้ สร้างคนเดียวไม่เสร็จครับหลวงพี่
ไม่เสร็จครับต้องใช้แรงสามัคคี แล้วก็วันที่19ที่หลวงพี่บอกว่าหลวงพี่หล่อหัวใจ
ครับ
หัวใจหลักมี1ดวงแล้วหัวใจรองมีทั้งหมด100ดวง
ครับ
หัวใจก้อนขนาดนี้ที่เป็นรูปหัวใจแล้วก็จะจารึกสลักชื่อตระกูลของญาติโยมที่มาร่วมบุญทำไมหลวงพี่ถึงทำ100ดวงรู้ไหม
ครับ
เพราะแรงสามัคคีถ้าดูหัวใจดวงเดียวไปไม่รอดต้องหัวใจ100ดวงเปรียบเสมือนว่าไม่ขีดก้านเดียวเนี่ยทำอะไรก็หักง่ายแต่ถ้าเกิด100ก้านก็ยังไม่หักก็ยังเป็นแรง
ครับ
สามัคคีก็ทำอะไรก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี
วันที่19นี้จะมีพิธีหล่อหัวใจพระประธานใช่ไหมครับ
หล่อหัวใจพระประธานครับ
ครับซึ่งในนั้นจะมีการนำ
พอเวลาเราหล่อหัวใจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยพระประธานประดิษฐานในฐานชุกชีเรียบร้อยเราก็จะทำพิธีบรรจุหัวใจ
ครับ
หัวใจพระประธาน
ครับ
นะครับหัวใจพระประธานทั้งหมด100ดวง
ครับ
นะ100ดวง
ตอนนี้1 ใน 100นั้นพี่น้องมีการจองเต็มหรือยังครับ
ยัง
ยังใช่ไหมครับ
ยังครับ
โอเค
เพราะว่าไม่กล้าขออย่างที่หลวงพี่บอก
ครับ
ถ้าเกิดใครมาที่วัดแล้วรู้ก็
ก็ร่วมบุญกัน
ร่วมบุญกันนะแต่ก็
ครับ
ไม่กล้าขอ
ครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากครับหลวงพี่ครับเพราะว่าการได้เป็นหนึ่งในหัวใจของพระประธานเนี่ยเป็นบุญร่วมชาติที่ยิ่งใหญ่มากขออนุญาตเป็นสะพานบุญบอกต่อนะครับเผื่อมีใคร อยากจะร่วมบุญในครั้งนี้เป็นหนึ่งในร้อยหัวใจของพระประธานครับ
สาธุครับ
หลวงพี่ครับอันนี้พื้นที่ในวัดเราไหมครับ
วัดเราครับ
โอ้สวยมากครับ
วัดเรา
เหมยดูสิเหมยดูเหมือน
ธรรมชาติ
โอ้ย สวยมาก
เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดโบสถ์เสร็จเรียบร้อยก็จะจัดแต่งพื้นที่ให้
ตรงนี้รีสอร์ทชัดๆเลยครับหลวงพี่ <laughs> เอาตรงๆ location รีสอร์ทจริงๆโอ้สวยมากสวยมากสวยมาก
สมบูรณ์แบบครับ
โบสถ์หลังนี้จะแล้วเสร็จได้ไม่ใช่เพียงเพราะแรงของพระอาจารย์ต่อเพียงผู้เดียวที่จะทำได้ครับจะต้องรวมพลังความสามัคคีของพี่น้องอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านมาร่วมด้วยช่วยกันผมเชื่อเหลือเกินครับว่าเมื่อโบสถ์หลังนี้เสร็จโบสถ์หลังนี้จะสร้างบุญกุศลจะสร้างพระภิกษุสงฆ์มอบให้แก่พระพุทธศาสนาอีกมากมายจะสามารถสร้างบุญกุศลให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้อีกเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคนดังนั้นผมฝากให้พี่น้องที่ดูอยู่ครับใครอยากร่วมสร้างโบสถ์หลังนี้สำเร็จนะครับผมขึ้นเลขที่บัญชีของทางวัดมณีวงศ์ไว้ในคลิปวิดีโอตัวนี้ทุกบาททุกสตางค์ของท่านจะเป็นก้อนอิฐก้อนหินก้อนทรายหลังคาโบสถ์และทรายทุกก้อนและหินทุกเม็ดจะถูกสร้างเป็นโบสถ์และจะกลายเป็นวัตถุสถานที่อยู่คู่บ้านคู่เมืองประเทศไทยไปอีก100 ปีพันปีสู่รุ่นลูกรุ่นหลานเราอย่างแน่นอนครับผมขอมาบอกบุญใหญ่ครั้งนี้นะครับใครที่อยากจะทำบุญร่วมชาติกับผมสามารถมอบปัจจัยของท่านนะครับส่งผ่านบัญชีของทางวัดมณีวงศ์ได้โดยตรงเลยครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่ได้เห็นคลิปนี้คือลูกหลานพญานาคอย่างแน่นอนขอให้บุญที่ทุกคนได้ร่วมกันทำในชาตินี้ส่งผลให้คุณกลายเป็นเศรษฐีขอให้เป็นคนที่มีบุญญารมีทุกชาติไปครับบางเรื่องผมก็ไม่สามารถเล่าได้ครับว่าทำไมผมถึงรักและศรัทธาพระอาจารย์ต่อเจ้าอาวาสวัดมณีวงศ์ท่านนี้มากมายขนาดนี้แต่บอกได้อย่างหนึ่งครับว่ามีพระเกจิไม่กี่องค์หรอกที่ผมกราบท่านได้อย่างสนิทใจแบบพระอาจารย์ต่อพระองค์นี้มีความกตัญญูเป็นคุณธรรมอันที่สุดพระอาจารย์ต่อเล่าให้ฟังว่าวัดวัดนี้เคยจนมากๆครับเดิมทีแล้วมีแต่ต้นไม้ไม่มีอะไรเลยแต่ทุกวันนี้นะครับพระอาจารย์ต่อท่านลงมือสร้างวัตถุสถานจนในที่สุดนะครับที่วัดมณีวงศ์แห่งนี้ก็กลับกลายเป็นวัดที่มีความงดงามและมีพี่น้องฆราวาสผู้ศาสนิกชนนะครับมาร่วมบุญที่วัดนี้มากมายผมบอกเลยครับว่าท่านรักษาความเป็นไทยพุทธศิลป์แบบไทยโบราณได้อย่างวิจิตรมากๆในถ้ำใต้บาดาลที่มีพญานาค 2,000 กว่าตนท่านสร้างมาได้จากความวิริยะอุตสาหะทุกๆหยาดเหงื่อทุกๆความลำบากของท่านเพื่อให้วัดงดงามเพื่อให้ชาวบ้านได้พึ่งพาอาศัยมาทำมาหากินสร้างรายได้จนกลายเป็นวัดมณีวงศ์ที่มีชื่อเสียงไปทั่วประเทศอย่างในทุกวันนี้ครับและมาถึงวันนี้นะครับท่านตั้งใจสร้างพระอุโบสถนี้ให้เสร็จตราบในชีวิตท่านที่ยังมีเหลืออยู่ท่านอยากเห็นโบสถ์นี้เสร็จครับอยากให้โบสถ์โบสถ์นี้
มีนาคมาอุปสมบทกลายเป็นพระสงฆ์อยากให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องได้มาเกาะชายพระเหลืองเพื่อให้ผลบุญได้ขึ้นสวรรค์และอยากให้มีพี่น้องนะครับได้เข้าวัดมาฟังเทศน์ฟังธรรมอยู่ในศีลในธรรมและร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาของประเทศไทยให้อยู่เคียงคู่ประเทศเราไปเป็นร้อยปีพันปีนั่นเองครับ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า